ประกรณ์มุ่งเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดสุรินทร์ ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านอัยการท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดท่านผู้แทนมทบ 25หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาและท่านนายกเทศมนตรี เมืองสุรินทร์พร้อมคณะผู้บริหารประธานสภา และพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับพ่อค้าข้าบดีที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในงาน พิธีเปิดงานสมโภชศาลหลักเมืองของจังหวัดสุรินทร์ของเราในประจำปี 2568 ในวันนี้ นับตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงประกอบพิธีเจิมเสาศาลหลักเมืองสุรินทร์ณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิตและมีพระราชดำรัสว่าการสร้างเสาหลักเมืองนี้ดีเป็นหลักแห่งความสามัคคีขอให้ชาวสุรินทร์จงมีความสามัคคีกันสร้างความเจริญก้าวหน้าและขอให้ชาวสุรินทร์จงมีความร่มเย็นเป็นสุขซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ทรงเมตตาในครั้งนั้นซึ่งยังผลให้เมืองสุรินทร์มีความสงบร่มเย็นและมีพัฒนาการมาตามลำดับจนปัจจุบันซึ่งเท่าที่ดูประวัตินะครับศาลหลักเมืองเราก็เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2484 แล้วก็มีการบูรณะมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมก็เพิ่งได้รับทราบวันนี้ว่าไม้ที่ทำเสาหลักเมือง เป็นคนหรือพี่น้องชาวกาญจนบุรีได้มอบให้กับพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับก็เหมือนเป็นบุญสัมพันธ์นะผมเคยเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัด กาญจนบุรี2 ปีแล้วก็มีวาสนานะครับได้มา ทำงานนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ เมื่อปี 2566 นะครับแล้วก็ไปเป็นผู้ตรวจการปี1ปี 2561 แล้วก็ได้มีโอกาสนะครับได้มาทำงาน ที่จังหวัดสุรินทร์อีกรอบในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อปี 2567 ต่อเนื่องมาถึง 68 นะครับก็ถือว่า น่าจะตามเสาหลักเมืองสุรินทร์มาจากกาญจนบุรีมาสุรินทร์นะครับครับศาลหลักเมืองสุรินทร์ได้มีการบูรณะปรับปรุงและพัฒนา ด้านกายภาพมาตามลำดับนะครับและเป็น ที่เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญคือการบูรณะเมื่อปี 2550 จนถึงปี 2555 ซึ่งนำโดยท่านพูนศักดิ์ ปนุษนรพานอดีตผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์และคณะนะครับได้ดำเนินการก่อสร้างบูรณะจนเสร็จเรียบร้อยเหมาะสมเป็นสง่าราศีคู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์ซึ่งเป็นที่ทราบกันว่า ในครั้งนั้นนะครับน่าจะได้จากแรงศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์โดยมีการสร้างพระกิ่งจอมสุรินทร์รุ่นที่2นะครับผมยังมีไว้บูชานะครับมาก็ยังทันอยู่บ้างนะครับก็ได้มาที่จะบูรณะศาลหลักเมืองแห่งนี้นะครับครับกับผมในนามของจังหวัดสุรินทร์นะครับต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับขอบคุณทางเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับนำโดยท่านวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์และคณะนะครับที่ได้จัดงานขึ้นเป็นประจำในวันที่ 21 นะครับสิงหาของทุกปีรวมถึงท่านผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ ได้ร่วมกันจัดงานโดยเฉพาะพี่น้องชาวสุรินทร์ของเราวันนี้มีโรงทานมาจำนวนมากนะครับพี่น้องเราก็ได้ให้ความสนใจนะครับ มาใช้บริการมาร่วมงาน สมโภชศาลหลักเมืองเป็นจำนวนมากนะครับผมขอถือโอกาสอันเป็นมงคลเนื่องในงานสมโภชศาลหลักเมืองสุรินทร์ประจำปี 2568 นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดสุรินทร์อันได้แก่ศาลหลักเมืองสุรินทร์แห่งนี้นะครับบารมีของหลวงพ่อพระชีหลวงปู่ดุลตุโลและท่านพระยาสุรินทร์ ภักดีศรีณรงค์จางวางจงได้โปรดอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดงานสมโภชศาลหลักเมือง สุรินทร์ประจำปี 2568 ณ วันนี้ครับ ขอบพระคุณ